นึกว่าฝนมันนึกว่าฝนมันหมดแล้วนะครับผมมันยัง มันยังมีหลงมาอีกนะครับฝน จะสิ้นเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับผมแต่ฝนมันก็ยังตกอยู่ มื้อเดียวมีอยู่สามฤดูครับผมฤฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาว <laughs> เงือดหลายพี่น้อง แต่พูดถึงก็อากาศก็ดีนะครับผมแต่ฝนตกแบบนี้อากาศก็ดี แล้วก็อากาศเย็นมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงกัน ฤดูเก็บเกี่ยวสำนะครับ ฝนก็ตกนี่เหลือต้นพี่น้องเด้พี่น้องชาวนาเราเนาะ ตากข้าวนี่ว่าบ่ทนได้เก็บแล้วแบบนี้ มื้อเดียวมีสามฤดูเนาะครับผม เงือดหลาย ปรับสภาพนำบ่ทันแหล้ว <laughs> ถ้าถ้าฝนหมดรอบนี้ก็น่าจะเข้าฤเข้าฤดูหนาวแบบจริงจังนะครับผมคิดว่านะ เพราะว่านี่มันก็ปลายเดือนพฤศจิกาแล้ว ปีนี้พี่น้องน่าจะ ได้ รับความหนาวอย่างเต็มที่กันนะครับผมปีนี้ผมคาดว่านะครับ ตกแฮงอยู่เดะนี่ครับผม เมื่อคืนก็ตกตั้งแต่ สองทุ่มมั้งจนฮอดสามสี่ทุ่มเมื่อคืน ตกคักตกแน่ นึกว่าแต่ฝนมันหมดแล้วนะครับผมมันยังบ่หมดอยู่ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะจะหา จะพยายามทำคลิปดีๆกว่านี้นะครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ